จงรักองค์พระจักรพรรดิเพราะพระองค์ทรงเป็นทางรอดของมนุษยชาติ จงเชื่อฟังพระวจนะของพระองค์ เพราะพระองค์จะนำเจ้าไปยังแสงสว่างแห่งอนาคต จงสดับรับฟังปัญญาของพระองค์ เพราะพระองค์จะปกป้องเจ้าจากความชั่วร้ายทั้งปวง จงพร่ำสวดถึงพระองค์ด้วยความรักและศรัทธา เพราะบทสวดเหล่านั้นจะช่วยดวงวิญญาณของเจ้าได้ จงถวายเกียรติแก่ข้ารับใช้ของพระองค์ เพราะพวกเขากล่าวด้วยพระสุรเสียงของพระองค์ จงทรุดลงต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ เพราะพวกเราล้วนย่างก้าวภายในเงาอันเป็นอมตะของพระองค์ Imperial Hymnal บทสวดองค์พระจักรพรรดิ องค์จักรพรรดิแห่งมนุษยชาติ มักถูกเรียกโดยสาวกของพระองค์ว่า God Emperor Master of Mankind หรือเรียกสั้นๆว่าองค์จักรพรรดิ แต่ก็มีผู้ที่เรียกพระองค์ว่าจักรพรรดิซากศพ อมตะนิรันดร์หรือพระจักรพรรดิจอมปลอม ผู้ที่ว่ามานั้นเป็นที่รู้จักกันในฐานะของเหล่า Chaos God และเหล่า Daemon ทั้งหลาย เพราะพระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมความเป็นระเบียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในกาแล็กซี่ในปัจจุบัน และเป็นศัตรูที่ทรงพลังที่สุดของเหล่า Chaos God และพระองค์ยังทรงเป็นมนุษย์ที่มีพลังจิตที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่จักรวาลเคยมีมา แต่หลังจากการกบฏของ Horus พระองค์ทรงประทับนั่งนิ่งไม่ไหวติง ร่างกายของพระองค์ค่อยๆเสื่อมสลายภายในบัลลังก์ทองคำแห่ง Terra เป็นเวลากว่า 10,000 ปี แม้ว่าครั้งหนึ่งพระองค์จะเคยทรงเป็นมนุษย์มาก่อน แต่ร่างกายที่เสื่อมสลายและผุพังของพระองค์จึงไม่สามารถดำรงชีวิตปกติได้อีกต่อไป แต่ยังคงสภาพเดิมไว้ได้ด้วยกลไกทางไซเบอร์เนติกของบัลลังก์ทองคำและพลังจิตอันทรงพลัง จากการสังเวยชีวิตของ Psyker ในแต่ละวันนับพันชีวิต องค์พระจักรพรรดิเลือกที่จะสละชีวิตอมตะของพระองค์เอง ในตอนท้ายของ Horus Heresy ในการรับใช้และปกป้องมนุษยชาติ เพื่อมนุษย์นับล้าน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 นับไม่ถ้วนทั่วดวงดาวทุกดวงที่แผ่ขยายไปทั่วกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ฐานะของพระองค์ไม่ได้ด้อยไปกว่าพระเจ้าเลย มนุษยชาติเป็นหนึ่งเดียวกันผ่านอาณาจักรของพระองค์ และยังคงเป็นหนึ่งในสายพันธุ์อัจฉริยะอันทรงพลังที่สุดในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกอีกด้วย ทั้งยังโดดเด่นที่สุดในแง่ของจำนวนประชากรและอาณาเขตที่ครอบครอง ภายใต้การปกครองระบอบรัฐบาลเดียว มนุษยชาติสามารถเอาชีวิตรอดจากภัยคุกคามร้ายแรงนับไม่ถ้วนที่เผชิญจากมนุษย์ต่างดาว กองกำลังเคออสและพวกนอกรีต รวมถึงมนุษย์กลายพันธุ์ที่อยู่ในขอบเขตของ Imperium การปกครองจักรวรรดิซึ่งดำเนินต่อไปในนามขององค์พระจักรพรรดินั้นสิ้นสุดลง ตั้งแต่ Horus Heresy นำโดย High Lord of Terra และองค์กรของจักรวรรดิจำนวนมาก นั้นมีการกดขี่ซึ่งจำเป็นต้องแข็งก้าว แต่ยังส่งผลให้เกิดความซบเซาทางเทคโนโลยี วัฒนธรรม และการถดถอยการไปสู่การปกครองแบบเผด็จการ ความเชื่อเช่ากลาง ความคลุมเครือทางศาสนา แม้ว่าพระองค์จะไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกอีกต่อไป แต่พระองค์จักรพรรดิก็ยังคงเป็นหัวใจสำคัญของการอยู่รอดของ Imperium และแม้ว่าพระองค์จะไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการบริหารกาแล็กซี่ของมนุษยชาติในแต่ละวัน แต่การดำรงอยู่ของพระองค์บนบัลลังก์ทองคำมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการรักษา Imperium of Man เนื่องจากการมีพลังจิตอันทรงพลังของพระองค์ใน Immaterium จะช่วยชี้นำเหล่า Navigator ซึ่งเป็น Psyker ที่มีหน้าที่คอยนำทางให้การเดินทางผ่านมิติ Warp ซึ่งเร็วกว่าแสงนั้นปลอดภัย เนื่องจากการขนส่ง การทหาร การพาณิชย์ รวมถึงการสื่อสารของจักรวรรดินั้นมีความสำคัญอย่างมาก อย่างไรก็ตาม การบำรุงรักษาบัลลังก์ทองคำนี้จำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจาก Psyker คนอื่นๆ ซึ่งองค์พระจักรพรรดิจะค่อยๆสูบพลังชีวิตพวกเขาออกไป เพื่อเป็นพลังงานให้แก่บัลลังก์ทองคำจำนวน 1,000 คนต่อวัน และเหล่า Psyker นับพันจะสละชีวิตเพื่อรักษาดวงจิตองค์จักรพรรดิแห่งมวลมนุษยชาติ จึงมีคำกล่าวกันว่าพระองค์ยังทรงชี้นำเผ่าพันธุ์มนุษย์ของพระองค์ผ่านเครื่องมือทำนายที่ตอบสนองต่อพลังจิต ซึ่งรู้จักกันในชื่อไพ่ทาโร่จักรพรรดิ ซึ่งเหล่า Psyker ที่ถูกเลือกสามารถเป็นที่ปรึกษาเพื่อการมองเห็นนิมิตแห่งอนาคตและภาพประสงค์ขององค์พระจักรพรรดิได้ อีกทั้งยังมีคำกล่าวอ้างว่าพระองค์ยังคงทรงต่อสู้กับเหล่า Chaos Gods ทั้ง 4 ในมิติ Warp อย่างต่อเนื่อง และป้องกันการบุกรุกเข้ามาในจักรวาลความเป็นจริงจนในถึงปัจจุบันนี้ องค์พระจักรพรรดิคือการกลับชาติมาเกิดของเหล่าชาแมนทุกคนของชนชาติต่างๆในสมัยยุคหินใหม่ ซึ่งพระองค์ทรงเป็นมนุษย์คนแรกที่เป็น Psyker ก่อนที่เหล่า Chaos Gods ทั้ง 4 นั้นยังไม่ก่อตัวขึ้นอย่างสมบูรณ์ และองค์จักรพรรดิทรงประสูติบนโลกณที่ใดที่หนึ่งในอนาโตเลียตอนกลางสมัยโบราณ ประเทศในตุรกีในปัจจุบัน ราว 8,000 ปีก่อนคริสต์ศักราช แต่ก่อนที่พระองค์จะทรงประสูตินั้น มนุษยชาติได้เติบโตและก้าวหน้าขึ้น มิติ Warp ก็เริ่มถูกรบกวนมากขึ้นเรื่อยๆ จากกระแสด้านมืดของจิตใจมนุษย์ ที่สะท้อนกึกก้องภายในมิติ Warp และเหล่าชาแมนก็เริ่มสูญเสียความสามารถเดิมในการกลับชาติมาเกิดใหม่ เมื่อพวกเขาตายลง วิญญาณของพวกเขาจะถูกกลืนกินโดยพวก Demon of the Warp แล้วในที่สุด เหล่าชาแมนของมนุษยชาติซึ่งไม่สามารถกลับชาติมาเกิดใหม่ได้ก็เริ่มสูญพันธุ์ไปจากโลก และหากไม่มีเหล่าชาแมน และความสามารถทางจิตของพวกเขาที่จะชี้นำเผ่าพันธุ์มนุษย์ เผ่าพันธุ์มนุษย์ย่อมตกเป็นเหยื่อของความชั่วร้ายของพวก Chaos เช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นกับพวก Aeldari ในท้ายที่สุด ดังนั้นเหล่าชาแมนทุกคนในโลกจึงทำการรวมตัวกัน เพื่อชุมนุมครั้งใหญ่ที่จะตัดสินใจว่าจะป้องกันวิญญาณของตัวเองจากการถูก Warp กลืนกินได้อย่างไร และในท้ายที่สุด เหล่าชาแมนได้ตัดสินใจที่จะรวบรวมพลังจิตทั้งหมดของพวกเขา โดยการเกิดใหม่เป็นดวงวิญญาณดวงเดียว ในร่างมนุษย์เพียงหนึ่งเดียว เพื่อสร้างบุคคลที่พวกเขาเรียกว่า The New Man เหล่าชาแมนหลายพันคนจึงรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน ปลิดชีพตนเองโดยการดื่มยาพิษ จากนั้นกระแสวิญญาณของพวกเขาได้หลั่งไหลเข้าสู่ห้วงอิมมาเทเรียม ด้วยพลังไซคิกอันทรงพลังและสติปัญญาอันมากล้นของเหล่าชาแมนหลายพันคน เหล่า Daemon แห่งมิติ Warp จึงไม่อาจจะกลืนกินกระแสวิญญาณของพวกเขาได้ จนกระทั่งกระแสวิญญาณของเหล่าชาแมนทั้งปวงได้ทำการควบรวมตัวกัน จนกระทั่งเป็นหนึ่งเดียวกันสำเร็จ 1 ปีให้หลัง ครอบครัวชาวอนาโตเลียผู้เลี้ยงปศุสัตว์และเป็นชาวนาปกติธรรมดา ได้ให้กำเนิดเด็กชายผู้ที่จะได้ขึ้นเป็นองค์จักรพรรดิ พลังไซเคอร์ของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่มากเสียจนพลังงานของมันเปลี่ยนแปลงจีโนม และสรีรวิทยาของพระองค์ในขณะที่พระองค์อยู่ในครรภ์ทำให้พระองค์นั้นเป็นอมตะ ดังนั้นพระองค์จึงไม่จำเป็นต้องกลับชาติมาเกิดใหม่อีกต่อไป และไม่ถูกโจมตีโดยเหล่า Daemon แห่งมิติ Warp และเมื่อพระองค์ทรงเติบใหญ่ พลังจิตอันกล้าแข็งของพระองค์ก็เริ่มปรากฏให้เห็น เป็นเวลากว่า 38,000 ปีตามเวลาของ Terra พระองค์ทรงเร่ร่อนพเนจรไปทั่วโลกตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษย์ พระองค์ทรงเดินทางไปท่ามกลางชนชาติต่างๆของเหล่ามนุษยชาติ ในขณะที่พระองค์มิได้ทำอะไรเป็นเพียงแค่ผู้สังเกตการณ์ในชัยชนะและความโง่เขลาของมนุษยชาติเท่านั้น ซึ่งในไม่ช้า พระองค์ก็เริ่มช่วยเหลือในที่ที่พระองค์สามารถทำได้ โดยใช้ภูมิปัญญาโบราณของพระองค์ในการเผยแพร่การปกครองที่มีประสิทธิภาพ การจัดการพืชผล การเลี้ยงสัตว์ เทคโนโลยี และสันติภาพ พระองค์ทรงใช้อิทธิพลของพระองค์อย่างระมัดระวัง โดยในตอนแรกใช้เพียงโฉมหน้าของมนุษย์ปกติธรรมดาเท่านั้น และไม่ยอมเปิดเผยพระลักษณะที่แท้จริงของพระองค์ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนับพันปี ชายผู้ที่จะกลายเป็นองค์จักรพรรดิได้จับตาดูเผ่าพันธุ์มนุษย์ชาติพัฒนาไป เขาเดินทางไปทั่วโลก เฝ้าดูและช่วยเหลือ บางครั้งก็ใช้บุคลิกของผู้นำที่ปรึกษาที่ยิ่งใหญ่ หากถึงยุคเวลาแห่งความยากลำบาก พระองค์ก็จะกลายเป็นผู้นำการทำสงครามครูเสด เป็นศาสดา หรือแม้แต่เป็นพระเมสสิยาก็ตาม ในบางครั้ง พระองค์ยังคงเป็นผู้มีส่วนร่วมของการปิดทองหลังพระ โดยเป็นที่ปรึกษาของกษัตริย์ นักมายากลในราชสำนัก นักวิทยาศาสตร์ผู้บุกเบิก และอื่นๆอีกมากมาย ในยามวิกฤต พระองค์จะทรงอยู่ที่นั่นคอยนำพาเผ่าพันธุ์มนุษย์ไปยังตามเส้นทางที่ถูกต้องที่มีแต่พระองค์เท่านั้นที่มองเห็น เมื่อเผ่าพันธุ์มนุษย์รุ่งเรืองและก้าวหน้า มิติ Warp ก็ถูกรบกวนมากขึ้นเรื่อยๆ ชายผู้ที่จะกลายเป็นองค์พระจักรพรรดิรู้ดีว่าด้านเลวทรามของเผ่ามนุษย์กำลังป้อนพลังงานจำนวนมากให้แก่เหล่าเทพเคออสที่เพิ่งจะถือกำเนิด แม้ว่าพระองค์จะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อส่งเสริมสันติภาพและความปรองดองในโลกเก่า แต่กมลสันดานของมนุษย์ ความเกลียดชัง ความขัดแย้ง และความเห็นแก่ตัว ก็ไม่อาจลบล้างไปจากลักษณะสันดานของมนุษย์ได้ แผนการบางอย่างของ The Daemon พิสูจน์แล้วว่าไม่ประสบความสำเร็จ เมล็ดพันธุ์แห่งปัญญามักล้มเหลวในดินที่ไร้ซึ่งคุณภาพและโง่เขลา สุดท้ายก็นำไปสู่ยุคแห่งการฆ่าล้างและสงครามอยู่ดี และเมื่อเหล่า Chaos God ได้สัมผัสถึงการปรากฏตัวของพระองค์หรืออนัสเตมาที่แปลว่าความสาปแช่ง ตามที่พวกมันได้ตั้งชื่อให้พระองค์ และพระองค์ทรงพยายามที่จะควบคุมพลังและการเติบโตของพวกมันก่อนที่พวกมันจะมีสติสัมปชัญญะเต็มที่ในอิมมาเทเรียม เหล่า Chaos God จึงได้ทำการหมายหัวชายผู้ที่จะกลายเป็นพระจักรพรรดิว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจของมันไว้เรียบร้อย Khorne เป็น Chaos God ตนแรกในสี่องค์ที่ตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ และในไม่ช้าไฟแห่งสงครามและความเกลียดชังก็โหมกระหน่ำไปทั่วโลก เพื่อประกาศการตื่นของมัน Tzeentch เป็นรายต่อไป และในไม่ช้าประเทศต่างๆ และการเมืองก็เติบโตเต็มที่ไปด้วย อุบายที่ซ่อนเร้นคดโกงและการตีสองหน้า Nurgle เป็นตนที่3ที่ตื่นขึ้น และโรคระบาดได้พัดพาไปทั่วทวีปของโอเอิร์ธ ในตอนสุดท้ายของยุคกลางยุโรปบน Terra เทพ Chaos ทั้ง3องค์เหล่านี้ได้ตื่นขึ้นจนมีสติสัมปชัญญะอย่างสมบูรณ์ ส่วนตัวตนที่4 Slaanesh มันยังคงหลับไหล และจะถูกปลุกให้ตื่นด้วยความโง่เขลาของสิ่งมีชีวิตต่างสายพันธุ์ที่เรียกว่า Aeldari ในภายหลัง แต่เมื่อพลังจิตของพระองค์ทรงพลังมากขึ้น พระองค์ก็ยิ่งตระหนักถึงอนาคตอันเลวร้ายที่รอคอยมนุษยชาติอยู่ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ พระองค์จึงได้ตัดสินใจที่จะทำทุกอย่างด้วยพลังของพระองค์เอง เพื่อปกป้องและนำทางมนุษยชาติไปสู่อนาคต ในฐานะเผ่าพันธุ์ที่มีอำนาจเหนือกว่าเผ่าพันธุ์ใดๆในจักรวาล หลังจากการกำเนิดของ Slaanesh และหลังจากการล่มสลายของ Aeldari ในศตวรรษที่ 30 และการสิ้นสุดของ Warp Storm ที่ขัดขวางการสื่อสารระหว่างดวงดาวและการเดินทางจากระบบสุริยะ องค์พระจักรพรรดิทรงตัดสินพระทัยว่าถึงเวลาแล้ว ที่จะทรงชี้นำเหล่ามวลมนุษยชาติโดยตรงด้วยตัวของพระองค์เอง ในฐานะ The Emperor ผู้ที่มุ่งมั่นจะรวมทั้งเผ่าพันธุ์มนุษย์ มาอยู่ภายใต้การปกครองที่เด็ดขาดแต่มีเมตตาของพระองค์ พระองค์ตั้งใจที่จะแทนที่ไสยศาสตร์ ความกลัว ความยากไร้ และความเกลียดชัง ด้วยเหตุและผล วิทยาศาสตร์ ความก้าวหน้า และความหวัง มิฉะนั้น เผ่าพันธุ์มนุษย์จะสูญพันธุ์ไปในที่สุดตามนิมิตของพระองค์เอง